คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
23 24อ่ะพี่เลยมัน23 24
ตกแบบ ดันไม่ดึงเลยอ่ะ
พี่หลับยังใส่ถูกเลยมันลงโซ่ใครผิด
จับกลุ่ม
รูปได้ปะ
กลุ่มไหมพี่
ไปด้วยกันจริงปะเนี่ย
อยากรู้มีเท่าไหร่
ประมาณกลับแล้วอะไรไม่ได้เลย
พี่หลับเอาลูกโฟไปด้วยจริงปะ
แจ้งนายกพี่แล้วก็ให้นายกดึงมา
พี่ลูกโฟใส่ปลอกแขนพี่นั้น
ดึงกล่องจะ
ครับไม่ report อะ report บอกนายก
แล้วครับ report
พาโคกนี่หว่า
แก๊งเราใครถือคอริต้ามึงไปพิมพ์ห้องดิ
เพนขวดละเท่าไหร่อ่ะ
1,100ถ้าเทียโก
มันซื้อเองได้ป่ะพี่แบบไม่ต้องใช้
ซื้อได้ซื้อเองได้ใครไม่ได้ซื้อติดไว้ก็ได้
ใคร
ไม่ได้ใส่ปลอกแขนเป็นไรป่าวะ
ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันไม่เป็นไรมันแค่ให้รู้ว่าเรามี protect เฉยๆเหมือนกัน
กูไม่มีเพนเลย
ใส่กล่อง
แป๊บนึงใครมีกล่อง tier 2ที่เขาแจกเอาให้เรียวดิเรียว
เดี๋ยวค่อยให้ไหมพี่มันจะเริ่มแล้ว
พี่เรียวอยู่ไหน
มึงก็ให้ไปเลย
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยให้
พี่เรียวคนไหนอ่ะไหนวะ
มันเล่นแล้ว
เรียว
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้
จะเอาเพนให้พี่เรียว
เป่า
ไม่ต้องบอกกระเป๋าพี่มันไม่ต้องบอกกระเป๋า
ไม่เห็นนะไม่มันหน้าแก่ไม่เห็น
อันเนี้ยว่าลูกเนี้ยไม่ได้ชนแม่งเลยไหม
ไม่ชนนัวดีกว่านะเดี๋ยวเปลืองของถ้าชนก่อนนะ
ไอ้พวกไม่รู้จักอันนี้นะเว้ยแสงสุดท้าย
อดเล่นแอร์ดรอปลูกแรก
วีนา
เอาว่ะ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 
ไม่ถ้าหมดถ้าบอกหมดก็คือหมดเลยไม่ต้องไปทำถ้วยมาน่ารำคาญหมดถ้าอะไรใครบอกคือหมดมึงก็ชี้ศพให้เพื่อนชุบแค่นั้นเองมึงไม่ต้องอะไรเงี้ย
ไม้มึงไม่ต้องฝืนนะไอ้เหี้ยปิดตัวชุบอะไอ้สัตว์
มา
เงียบก่อนเงียบก่อนแป๊บนึงไอ้เวลามึงชุบอะมึงลำนะมึงอย่าชุบนิ่งนะมันตัวมันยืนนะเตะมันยืนเลยมันยืนเลยนะ
เทียโกมี4แก๊งเลยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาเพิ่มลูกให้บอล
มึงโฟกัสง่ายๆ
ใช่เดี๋ยวหลังรีเขาเพิ่มลูกให้
ไม่ต้องไหล
ก็น่าจะเป็นลูกละสอง
เว้ย
เอ้ยแล้วก็ใครที่แบบรู้ว่าอยู่นอกวงแล้วเลื่อนไปรถอะกลับมาชุบในวงนะมันปรับ500,000นะ
ย้ำด้วยเวลามันชุบเอดีชุบอะมึงอย่านิ่งนะเพราะเตะทีนึงตัว
เดี๋ยวนะอารนเอาใหม่อีกรอบดิอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
มันจะมีพวกที่แบบอยู่นอกวงแล้วเลื่อน
ไปรถอะ
มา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 
มามามารับรับรับ
รับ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 
ส่งเลยนะส่งมา
มา
ส่งมาเลยส่งมาเลย
มาเล่นหนึ่งกูเลยไปมาเล่นหนึ่งกูหนึ่งกูมาเล่นหนึ่งกู
มาส่ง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 มา
เคสจะเพื่อนหน่อยเคสจะเพื่อนหน่อย
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดตรงนี้เปลี่ยนมีด
ไม่ได้วะ
หมดแล้วจะหมดแล้วมันอยู่เพื่อนเอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีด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 เลย
มึงเล่นไม้กันนะมึง
ตรงกลาง
เปลี่ยนมีดมึงจับ
ดูไม่ดีมึงดึงเพื่อนเร็วๆมึงดึงเพื่อนเร็วๆหน่อยมึงดึงเพื่อนเร็วๆหน่อย
ไปเล่นมันมาไปเล่นมันมาไปเล่นมันมาไปเล่นเพื่อนไปเล่นเพื่อนเล่นมันมา
กูตายกูตายกูตาย
เฮ้ยยังแหลกเลยเว้ย
สวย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 ชุบพี่มองผมช่วย
เกเปลี่ยนมีดแล้วมึงเดินคืนเลยเก
ตาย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 
เปลี่ยนตัวชุบดิเปลี่ยนตัว
ดึงเพื่อนอีกมึงดึงเพื่อนอีกมึงดึงเพื่อนอีกหน่อยมึงดึงเพื่อนอีก
เข้ามาชุบ
ต่อดิต่อดิ
เอาเพื่อนเข้ามาชุบ
เพื่อนมาหน่อยมึงไปดึงเพื่อนมาหน่อย
ตายตายตาย
เดี๋ยวลงโค้ดิ
เปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ปิดปิดปิด
หน่อยเดี๋ยวจุบเพื่อนหน่อย
ปิดปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อยตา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 ย
มาเกิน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 มา
เลยมึงเดินมาปิดเลยเก
ตาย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 
เกมันชุบไปเยอะเกมันชุบไปเยอะ
ตาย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 
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเล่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 นมีดดิเปลี่ยนมีดดิ
ปล่อยดิ
เฮ้ยจับเรากูเอาเราชุบเราวงเอาเราชุบเราวง
ใครชุบนอกวงเลือดไม่ลดโดนนะเว้ยเอ้ย
ชุบเพื่อนอีกแล้วเพื่อนมาชุบดิ
คือแล้วคือแล้วใจเย็น
เกเพื่อนนอนอยู่พื้นน่ะ
พยายามยิงเพื่อนด้วยเกยิงเพื่อนด้วยยิงเพื่อนด้วยเกเกยิงเพื่อนด้วยอยู่เป็นโซนอยู่เป็นโซนใจเย็น
ตายตาย
ตายตายสวยสวยสวย
โหลจะมาอยู่ตัวล้อมเพื่อนอย่ามึงเล่นแยกมึงเล่นแยกเกเล่นเพื่อนก่อนกลับเล่นเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
เพื่อนตายเยอะ
เฮ้ยมาตบเพื่อนหน่อย
ตายดิตายดิ
อุ้มอุ้มปกติอ่ะ
ชุบเพื่อนอีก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 
เอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบ
โคตรแหลกเลย
ได้มาหน่ะเพื่อนหน่อย
ปิดตัวชุบไว้ปิดตัวชุบ
มือแตกไปเลย
เฮ้ยกูไปเพื่อนน้องเก
มาหน่ะเพื่อนหน่อยจะมาหน่ะเพื่อนหน่อย
เคสบอกกันตัวชุบ
ดึงเพื่อนต่อมึงดึงเพื่อนเร็วๆมึงดึงเพื่อนเร็วๆหน่อยมึงดึงเพื่อนเร็วๆหน่อย
เกโฟกัสตัวชุบโฟกัสตัวชุบเปลี่ยน
เพื่อนหน่อยจะมาหน่อยเพื่อนหน่อยจะมาหน่อยเพื่อนหน่อยกูชุบอยู่
เกมมึงดึงเพื่อนมาเกมมึงดึงเพื่อนเร็วๆมึงดึงเพื่อนเร็วมึงดึงเพื่อนชุบเร็วๆมึงดึงเพื่อนชุบเร็วๆมึงชุบมึงชุบมึงชุบเพื่อนอีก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 
เอาไปชุบนวงหาเพื่อนหน่อย
ตาย
เฮ้ยสีขาวไม่ชุบสีขาวชุบเพื่อนด้วยสีขาวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปหาเพื่อนชุบดิหาเพื่อนชุบ
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีเคชุบเพื่อนดีเคชุบเพื่อนดีเคชุบเพื่อนดี
กลับมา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 
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบ
เกเฮ้ยกูตายกูตายมีชุบกู
ไปชุบ
ลูซิเฟอร์ชุบเพื่อนดิลูซิเฟอร์ชุบเพื่อนลูซิเฟอร์ชุบ
กูกันกูกันกันกูกัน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 
กูตายกูตายกูตาย
หลมเงาเพื่อน
ชุบไป เอาชุบเพื่อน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 เจะมาหาเพื่อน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 หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเจะมาหาเพื่อนชุบหน่อย
หาเพื่อนชุบเอาเพื่อนชุบเจ้าวัน
กันกูเจะมากันกูตรงกลาง
หาเพื่อนชุบเจ้าวันหาเพื่อนชุบ
เจะมากันกูตรงกลาง
หาเพื่อนชุบ
อยู่ไปโซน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 เคอยู่ไปโซนใจเย็นเค
ชุบเยอะว่ากูฝากกูชุบเยอะชุบเยอะ
จะมาฟังกูเปลี่ยนมีด
รับด้วยรับไว้เกต
เพื่อนต่อดี
เพื่อนหน่อยเจะมาหาเพื่อนหน่อย
เพื่อนต่อดีเพื่อนต่อ
คุณจะไปจะไปเพื่อนอีกหาเพื่อนอีกหาเพื่อนอีกคุณจะไปจะเพื่อนอีกเปลี่ยนเลยจะไปเปลี่ยนเลยจะไปเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เฮชุบเฮชุบเฮชุบ
หยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมา
อย่ายืนชุบจะมันจะยืนชุบ
ตายเพื่อนตายตายตายลุงไฟชุบเพื่อนดิลุงเฟอร์หามันชุบดิลุงเฟอร์ลุงเฟอร์หามันชุบลุงเฟอร์หามันชุบ
หยิบเพื่อนเกหยิบเพื่อนหยิบเพื่อน
ลุงเฟอร์หามันชุบ
เพื่อน
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยฟังเสียงกูเคสฟังเสียงกูชุบเพื่อนเยอะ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 
ลุงเฟอร์
ชุบด้วยดูเพื่อนชุบด้วยมากันเพื่อนด้วย
เอดูหมดนะ
ตื่นนะตื่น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 
เพนหมดแล้ว
ตายตายตาย
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้เคส
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหยิบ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 เพื่อน
หาเพื่อนชุบกันเพื่อนชุบหาเพื่อนชุบกันเพื่อนชุบหาเพื่อนชุบกันเพื่อนชุบจะมาหาเพื่อนชุบหาเพื่อนชุบ ขอเล่นเสียงกูเล่นเสียงกูเล่นเสียงกูมาเล่นเสียงกูดิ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 
เอาลึกเกินไปครับเพื่อนฝั่งนี้
เจ้าวันหาเพื่อนเจ้าวันหาเพื่อน
คนละลึกไปจะรับคน
ตายเองตายเองปิดตัวชุบดีจะมาปิดตัวชุบดีปิดตัวชุบดีปิดตัวชุบดีอย่าดิอย่าดิอย่ามาอย่ามา
จะสังเกตดูของเราตาม
เป็นมีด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 
ไปชมน้องวไปชมน้อง
อย่าดิอย่าดิ
กูเยอะกูเยอะกูเยอะกู
อย่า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 
ดูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยัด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 อย่าลำนะเป็นมีดจะมาเป็นมีด
เฮ้ยเขาอยู่ไม่กี่คน
เดี๋ยวมีให้หมดยัดใจเย็นใจเย็นเยอะก่อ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 นเยอะเยอะมากเยอะมากฮัลโหลเยอะมาก
โอเคโอเคกูออกละ
ยัดดิยัดดิ
เยอะมาก
สวยเพื่อน
สวยสวย
ต่ออะไรอยู่ไหน
ใช่อ่ะ
เรา25 คน ขาดห้าถ้าบอกเลยมีดด้วยสองจังหวะเปลี่ยนมีดนะน่าจะได้เปรียบเยอะได้อยู่อ่ะ
thank you thank you
แต่ไม่เขามีดด้วยสองอย่างเยอะเลย
thank you ตอนกินไม่ทันแล้ว
สวยแล้ว
ฮะ
แดงไม่ไหวแล้วดูให้นี่แล้วแดงไม่ไหวแล้วนะ
อุ้ยผักขบอบชีสหัว
เข้าวอด้วย
เฮ้ยขอบคุณเขาด้วยนะขอบคุณเขาด้วย
เข้าวอเข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ขอบคุณเขา
มีเฟนอยู่40
อุ้ยผักขบอบชีสอุ้ยโทษเราเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตลกมาก
ครับ
ไอ้มาของดิไอเดียว
โอ้ยดี10 อันผมหมดอ่ะเมื่อกี้
ลันมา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 
หมดแล้วหมดแล้ว
ลันลันลัน
สวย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 เราเก่งเราเก่งมากเว้ย
ไม่ไม่ไม่ เลิกจะไหวละ
เฮียหมดเฮีย
โอ้ยเฮีย
ไม่หมดละแม่กูบอกให้วิธีชุบที่เนี่ยมึงต้องลำมึงลำไปเลยลำเรื่อยๆ
ชุบได้เลย
ชุบเกิดชุบเกิดเลยลำ
ไม่พี่เดียวเรารออันนี้ไหมเราไม่ต้องเล่นไหมเรารอให้เขาปรับ
ไม่เดี๋ยวเรา
เที่ยงคืนไงพี่เที่ยงคืนไง
ไม่
ก็ปล่อย
ไม่มึงฟังก่อนเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนอ่ะมันจะเอาแอร์ดรอปขึ้นมาอีกลูกนึงมันจะเล่นง่ายกว่านี้ไหมเพราะตอนเนี้ยมันเยอะ
ก็จะเป็น1-1เรา
ใช่
ใช่ใช่
เอาอย่างนี้กูว่านะทุกคนนะมึงตั้งใจฟังนะมึงสตินิดนึงเวลามึงกูเข้าใจแหละลูกนี้มันนัวเกินด้วยแต่ว่าเฮียถ้ามึงไม่ไหลไปอ่ะชุบได้หมดนะกูบอกมึงไหล
ใช่ กูก็ลงมาช่วยกันชุบดิ
มึงรู้ป่ะกูตะโกน
หลังจนหมดอ่ะ
จำไว้
กูหมดอ่ะ
เวลาเล่น
ผมก็หมด
บ้านอ่ะเราเล่นบ้านเราไว้ไหม
ใช่อยู่บ้านเราก่อน
แบบพอแบบเปลี่ยนอาวุธกูเห็นละแม่งเปลี่ยนอาวุธแม่งปากสองอย่างเดียวเลย
ปากสอง
เออ
แทง2 ที 2 ที 50อ่ะ
ไม่พี่ต้องฟังเพื่อนเยอะกว่านี้นะเมื่อกี้ลุงก็บอกว่าเล่นโซนนะแล้วเราแหลมไปนู่นประมาณเยอะอยู่นะผมเห็นไปตายหลายคนเลยนะ
มันดิคือที่กูมึง
แต่แทนมึงเอา
มึงฟังนะคือที่กูให้มึงเล่นบ้านเราเพราะอะไรกูจะหยิบมึงได้ไงเฮียมึงไปอยู่นู่นไปหยิบยังไง
มันจะช่วยกันโคบได้ด้วย
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เมื่อกี้เอดี้ไม่มีเอ
ไม่แล้วไม่เล่นดีแล้วพี่เล่นดีแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เห็นหมด ก่อดี เพียนเกี้ยงตับเลย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ